ถ้าจะพูดถึงแอนิเมชันที่ดีที่สุดในปีนี้ ผมคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า บัซ ไลท์เยียร์ คืออันดับหนึ่งสำหรับแอดมินอย่างแน่นอน การันตีความสนุกจากนักวิจารณ์ Rotten Tomato สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของ บัซ ไลท์เยียร์ หุ่นยนต์ของเล่นตัวเก่งรับของแอนดี้ นักบินอวกาศที่ทำการบินจนผิดพลาด จนตัวเองรับไปติดอยู่ในดาวเคราะห์สุดอันตราย พร้อมกับลูกเรือหลายร้อยชีวิต ด้วยความรู้สึกผิดของบัซ เขาจึงพยายามทำทุกอย่างครับ เพื่อพาทุกคนกลับบ้านให้ได้ทว่ามันก็ไม่ง่ายนะสิชะตากรรมของพวกเขาเหล่านี้ครับจะมีจุดจบลงอย่างไร สวัสดีครับผม Marble ทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องแอนิเมชันเรื่องใหม่จากทางดิสนีย์อย่างเรื่อง บัซ ไลท์เยียร์ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาณอวกาศอันไกลโพ้นห่างจากดาวโลกครับถึง สี่จุดสอง ล้านปีแสง ยานอวกาศลำหนึ่งบรรจุผู้โดยสารเต็มลำ นำโดยผู้การฮอทอน ได้ทำการลงจอดณดาวเคราะห์ปริศนาดวงหนึ่ง นามว่าทิกานาพราม ในฐานะที่พวกเขาเป็น Space Ranger ครับที่เชื่อว่าณดาวเคราะห์แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ผู้การฮอทอนเลยได้พาบัซไลท์เยียร์ Space Ranger อีกคนครับลงจากยานเพื่อมาสำรวจสภาวะแวดล้อมภายในดาวดวงนี้ ซึ่งผลการตรวจสอบก็ปรากฏว่าในโลกใบนี้ครับมีความเหมาะสมเป็นอย่างมากที่มนุษย์โลกจะสามารถอาศัยอยู่ได้ทว่าพวกเขากลับคิดผิดสิครับดาวเคราะห์ดวงนี้สามารถอาศัยอยู่ได้ก็จริงแต่สิ่งมีชีวิตเดิมที่อาศัยอยู่ที่นี่นั้นไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับพวกเขาสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแมลงยักษ์ครับรวมไปถึงเถาวัลย์ปริศนาจากใต้โลกที่พร้อมจะเขมือบพวกเขาทุกเมื่อแต่ด้วยความที่ทั้งบัตและก็ฮอทอนต่างก็เป็น Space Ranger ที่มีประสบการณ์ต่อสู้ที่สูงส่งก็เลยจัดการกับอันตรายพวกนี้ได้อย่างสบายๆพร้อมกับเตรียมตัวย้ายตูดครับหนีออกจากดาวดวงนี้ในทันทีทว่าในตอนนั้นกลับไม่ทันเสียแล้วเมื่อเจ้าเถาวัลย์ยักษ์จากใต้โลกในตอนนี้ครับมันกำลังดึงเอาฐานที่ตั้งของยานทรงหัวหอมลงไปสู่ใต้พื้นโลกให้ได้เลยฮอทอนกับบัตที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งกลับยานอย่างไวเพื่อเริ่มเดินเครื่องรับหนีออกจากเถาวัลย์พวกนั้นให้ได้บอกได้เลยครับว่าในตอนนี้เนี่ยตัวยานมีความเอียงค่อนข้างสูงมีโอกาสสูงมากครับที่พวกเขาจะไม่สามารถนำยานขึ้นได้อย่างปลอดภัยบัตในตอนนั้นจึงอาสาในการขับยานด้วย skill ทั้งหมดที่เขามีจนสามารถนำยานลำนี้ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศได้สำเร็จแต่ทว่าพวกเขาก็ดีใจกันได้ไม่ถึงนาทีครับตัวยานส่วนหนึ่งก็ได้ไปเฉี่ยวชนกับเหลี่ยมเขาร่วงลงสู่พื้นในทันทียานหัวหอมครับไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเนื่องจากเซลล์พลังงานเชื้อเพลิงที่อยู่ในตอนแรกเนี่ยเกิดความเสียหายอย่างหนักฮอทอนจึงมีความจำเป็นครับต้องปลุกลูกเรือทุกคนที่เหลือในยานตื่นขึ้นมาจาก hypersleep เพื่อแจ้งข่าวร้ายกับทุกคนได้ฟังว่าในตอนนี้ครับเราติดอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างเป็นทางการแล้วมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าบัซไลท์เยียร์โทษตัวเองเป็นอย่างมากที่เป็นสาเหตุทำให้ทุกคนครับติดอยู่ที่นี่ตลอดไป ฮอทอนก็เลยเข้ามาเสนอหนทางในการซ่อมยานให้กับบัตได้ฟังว่ามันยังพอมีทางรับในการซ่อมแซมเซลล์แบตเตอรี่อยู่แต่บัตก็รู้ดีว่าเซลล์พลังงานที่พังไปครับไม่ใช่ว่าจะหามาเปลี่ยนได้ทันทีมันต้องมีความเสถียรค่อนข้างมากเพราะต้องใช้มันในการเดินทางด้วยความเร็วแสงหรือที่เรียกว่า hyperspeed นั่นเองซึ่งการจะสร้างเซลล์เชื้อเพลิงขึ้นมาใหม่เนี่ยจำเป็นต้องระดมสมองของนักวิทยาศาสตร์ทุกคนในยานครับออกแบบมาเป็นขุมพลังชิ้นใหม่ที่สามารถพาทุกคนกลับบ้านได้บอกได้เลยว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นอย่างแน่นอนพวกเขาแต่ละคนครับจำต้องลงหลักปักฐานที่ดาวดวงนี้ไปก่อนนานถึงหนึ่งปีเต็มก่อนที่แบตเตอรี่ลูกแรกครับจะถูกสร้างขึ้นมาจนสำเร็จเตรียมพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบในทันทีแน่นอนว่าทุกคนนั้นขยันทำงานขยันขุดแร่กันมาเป็นปีๆครับเพื่อทำการทดสอบลองบิน hyperspeed แค่สี่นาทีนี้เท่านั้นและคนที่อาสาจะไปทดสอบมันครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนบัซไลท์เยียร์นั่นเองที่ยังคงจมปักกับความรู้สึกผิดในครั้งนั้นเขาในตอนนี้ก็ไม่รอช้าสิครับจัดการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยขุมพลังลูกใหม่เตรียมความพร้อมมุ่งสู่อวกาศในทันทีโดยภารกิจนี้ง่ายๆครับเพียงขับยานขึ้นไปเร่งให้ถึง hyperspeed บินรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบแล้วกลับมายังที่เดิมโดยไม่ลืมนะครับจะต้องเข้าวงแหวนหน่วงความเร็วด้วยเพื่อที่ว่าจะสามารถลงจอดที่พื้นดาวเคราะห์ได้อย่างปลอดภัยแล้วมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับกับภารกิจที่สำคัญที่สุดกับลูกเรือบนยานทุกคนที่มาพร้อมกับวลีเด็ดประจำปากของบัซสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นในช่วงแรกของการทดสอบครับประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ตัวใหม่เกือบจะทำความเร็วเท่ากับ hyperspeed ได้แล้วขาดอีกเพียงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่สุดท้ายครับเครื่องยนต์ก็เกิดขัดข้องตัวแบตเตอรี่ไม่สามารถรับมือกับความเร็วสูงนี้ได้อีกต่อไปบัสก็เลยมีความจำเป็นครับต้องระเบิดแบตเตอรี่นี้ทิ้งเพื่อสร้างแรงส่งให้เขาสามารถกลับสู่พื้นดาวเคราะห์ได้อย่างปลอดภัยและเมื่อบัสได้ลงมาถึงที่พื้นโลกได้สำเร็จเขาก็รู้สึกถึงความแปลกๆที่เกิดขึ้นของพนักงานที่คอยดูแลยานของเขาว่าอยู่ๆครับไอ้นี่ก็ไว้หนวดขึ้นมาทั้งที่เมื่อสี่นาทีก่อนเนี่ยเขายังไม่ไว้แล้วแท้ๆนี่ยังไม่รวมถึงตัวฮอตทอนคู่หูคนสนิทนะครับที่ดูมีอายุขึ้นมาอย่างทันตาเห็นก่อนที่เธอจะเปิดใจคุยกับบัสว่าไอ้ภารกิจที่บัสไปทำเมื่อสี่นาทีที่แล้วเนี่ยในโลกของเราครับมันได้ผ่านไปนานถึงสี่ปีเต็มๆยิ่งการที่บัสทำการทดสอบในความเร็วที่สูงมากเท่าไหร่เวลาที่ผ่านไปบนโลกนี้ครับก็นานขึ้นกว่าหลายร้อยหลายพันเท่าในขณะที่บัสในตอนนี้เนี่ยอยากจะลองแก้มืออีกสักรอบเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับว่าความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้นที่ขั้นตอนไหนบัสคิดว่าตัวเองบินได้ perfect แล้วนะครับแต่ฮอทอนก็เข้ามาบอกว่ามันคุ้มจริงๆหรอบัสอย่าลืมนะว่าหนึ่งครั้งต่อการทดสอบเนี่ยมันกินเวลาไปยาวนานถึงสี่ปีเต็มบัสก็เลยเอาคำพูดนี้ครับกลับมาคิดที่ห้องจนกระทั่งเขาได้เปิดดูกล่องของขวัญต้อนรับกลับมาของบัสที่ให้โดยผู้การฮอทอนครับในกล่องนั้นมีตุ๊กตาแมวอัจฉริยะนามว่าซ็อกโดยมันได้รับคำสั่งจาก Star Command โดยตรงให้มาปลอบใจพระเอกหลังจากที่เขาทำภารกิจล้มเหลวอีกครั้งนั่นเองครับคือบัสก็มองว่าเราโตๆกันแล้วคงไม่จำเป็นต้องให้ตุ๊กตาแมวเหมียวมาปลอบหรอกแต่เจ้าซ็อกสิครับมันพยายามจะทำทุกอย่างจริงๆเพื่อจะช่วยเหลือบัสให้ได้จนบัสถึงกับปวดหัวครับโยนงานชิ้นหนึ่งให้กับเจ้าแมวไปลองทำดูแล้วกันให้เจ้าซ็อกครับไปแก้ไขปัญหาเชื้อเพลิงใหม่ดูสิว่ามันมีข้อผิดพลาดที่ตรงจุดไหนจะได้เลิกมารังควานบัสสักทีเพราะในตอนนี้ครับเขากำลังเครียดว่า จะลองไปบินทำภารกิจอีกรอบจะดีไหมจนสุดท้ายแล้วบัตก็ตัดสินใจจะทำมันอีกรอบครับซึ่งฮอทอนก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้านี่คือความต้องการของบัตแล้วจนในที่สุดครับภารกิจที่สองก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการซึ่งผลลัพธ์ของการทดสอบในครั้งนี้ก็ปรากฏว่าบัสก็ล้มเหลวตามเคยฮอทอนกับคนอื่นครับก็แก่ลงไปอีกสี่ปีเต็มๆโดยที่พระเอกก็ยังคงรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็แง่แหละครับภารกิจนี้มันแค่สี่นาทีนี่ก็เลยตอกย้ำให้บัสนั้นจำเป็นต้องทำภารกิจในครั้งนี้ให้สำเร็จให้ได้ก็เลยเกิดเป็นภารกิจครั้งที่สาม สี่ ห้าและอีกภารกิจต่อๆมาครับได้เกิดขึ้นมาอีกเรื่อยๆแต่บัสก็ยังคงพบกับความล้มเหลวที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกฮอทอนจากตอนแรกเป็นวัยรุ่นในตอนนี้ก็แก่งำเหงอะเข้าไปแล้วครับแถมลูกชายเธอในตอนนี้เนี่ยยังอายุเยอะกว่าบัสอีกอะคิดดูจนภารกิจครั้งที่ยี่สิบกว่าๆแล้วครับบัสก็ยังคงพบกับความล้มเหลวอยู่ดีแถมกลับมาคราวนี้ฮอทอนก็ไม่อยู่แล้วด้วยเพราะเธอครับตายจากไปด้วยโรคชรามันก็เลยเป็นอะไรที่สะเทือนใจเขาจริงๆสำหรับบัสแล้วนี่เพิ่งผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งฮอทอนก็ได้ฝากคลิปสุดท้ายให้กับพระเอกเป็นคลิปสั่งเสียว่าต่อให้เธอจะไม่ได้กลับบ้านที่ดาวโลกครับแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฮอทอนก็ได้บอกว่าเธอได้ใช้ชีวิตจนคุ้มแล้วล่ะครับถึงขั้นที่ว่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานตัวน้อยกำเนิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วบัตไม่ต้องรู้สึกผิดกับความผิดพลาดของเขาหรอกนายทำดีที่สุดแล้วยังไงก็แล้วแต่ขอให้นายไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นซึ่งหลังจากการจากไปของผู้การฮอทอนผู้การคนใหม่หน้าเข้มครับก็เตรียมเข้ามากุมบังเหียนขับเคลื่อนนโยบายหลักไม่กลับโลกอีกต่อไปคือเขาได้ตัดสินใจว่าจะพาทุกคนครับอยู่ที่นี่กันยาวเลยโดยการสร้างเกราะเลเซอร์ขึ้นมาปกป้องประชาชนทุกคนจากอันตรายต่างๆรอบๆดาวเคราะห์แถมเตรียมยกเลิกภารกิจของบัสครับที่กำลังจะทำในอนาคตทั้งหมดอีกด้วยซึ่งบัสในตอนนี้ก็ยังคงนั่งเศร้าอยู่ในห้องกับเจ้าแมวหุ่นยนต์ซ็อกอยู่เพียงลำพังทว่าจู่ๆครับเจ้าแมวนั้นมันก็สะดุ้งโหยงขึ้นมาเพราะคิดสูตรทำให้เซลล์พลังงานเสถียรได้แล้วซ็อกก็เลยได้บอกครับว่าเขาใช้เวลานานถึงหกสิบสองปีเต็มในการแก้ไขสมการพวกนี้จนสุดท้ายก็สำเร็จเข้าจนได้ในขณะที่ผู้การคนใหม่ครับเตรียมจะเข้ามาปลดประจำการเจ้าซ็อกในวันนี้แบบพอดีบัตที่เห็นท่าไม่ดีก็เลยชิงตัวซ็อกหนีมาก่อนเพื่อจะเดินทางไปที่ห้องผสมเซลล์พลังงานเพื่อเริ่มต้นการผสมแบตเตอรี่ก้อนใหม่ขึ้นมาทุกสูตรครับก็เป็นไปตามที่เจ้าเหมียวคิดคาดการไว้ทั้งหมดเกิดเป็นเซลล์พลังงานอันใหม่ที่ใช้ไล่กว่าเดิมทว่าด้วยความประมาทของบัตเขาจึงได้เผลอทำลายสูตรผสมแบตเตอรี่ชิ้นใหม่นี้พังไปนี่ก็เลยจะเป็นแบตเตอรี่เพียงแค่ก้อนเดียวที่สามารถส่งทุกคนครับกลับบ้านให้ได้บัตในตอนนั้นก็ไม่รอช้าสิครับจัดการเตรียมเสียบแบตเข้ายานเริ่มต้นในการทดสอบในครั้งนี้ในทันทีในขณะที่ทางฝั่งทหารของผู้การเนี่ยพยายามจะห้ามบัตแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลบัตเอายานขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศเข้าจนได้เริ่มต้นในการทดสอบในทันทีจนเขาครับสามารถเร่งเครื่องยนต์ได้จนถึง hyperspeed ได้สำเร็จโดยที่ตัวยานและแบตเตอรี่ไม่ได้รับความเสียหายเลยแม้แต่น้อยเตรียมพร้อมรับเดินทางกลับดาวเคราะห์เพื่อเอาข่าวดีมาแจ้งกับทุกคนว่าในตอนนี้เราสามารถเดินทางกลับบ้าน กันได้แล้วนะทว่าตอนที่บัตกลับถึงทีนิก้าพรามครับทุกอย่างก็ดูแปลกตาไปอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าในตอนนี้ดาวเคราะห์ดวงนี้ได้ถูกยานหุ่นยนต์นามว่าเซิร์คครับบุกเข้ามายึดอย่างเป็นทางการแล้วแต่ตัวบัสสิครับยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาในตอนนี้เตรียมตัวจะเดินทางกลับไปที่สตาร์คอมมานด์อยู่ๆหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งก็ได้เข้ามาขัดขวางบัสไว้เสียก่อนและได้แนะนำตัวให้กับพระเอกได้รู้จักอย่างเป็นทางการว่าเธอนั้นมีชื่อว่าลิซซี่ฮอตทอนครับหลานสาวแท้ๆของผู้การฮอตทอนผู้ล่วงลับมันก็เลยทำให้บัสไม่อยากเชื่อสายตาเพราะก่อนที่เขาจะมาทำภารกิจครั้งล่าสุดเนี่ยอิซซี่ยังเป็นเพียงแค่เด็กตัวกระเปียกเดียวเธอก็เลยบอกสิครับว่าในตอนนี้มันได้ผ่านมานานกว่ายี่สิบสองปีแล้วโดยเธอได้เล่าให้กับพระเอกได้ฟังว่าเมื่อหนึ่งอาทิตย์ก่อนพวกหุ่นยนต์เซิร์กได้ปรากฏตัวขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้พร้อมกับอาวุธสุดล้ำครับเขาปิดล้อมสตาร์คอมมานด์ไว้ทุกทิศทางซึ่งในตอนนี้เนี่ยพวกมันกำลังหาวิธีเจาะเข้าเกราะป้องกันเข้าไปอยู่ความหวังเดียวที่อาจจะช่วยทุกคนในเมืองได้อิซซี่ได้บอกว่าครับเราจำต้องทำลายยานแม่ของเซิร์กให้ได้เลยเพราะต่อให้เราจะแอบเข้าผ่านกำแพงเลเซอร์เข้าไปได้แล้วพาทุกคนหนีออกมาจากดวงดาวนี้ครับด้วยแบตเตอรี่ชิ้นใหม่สุดท้ายยานเซิร์กก็จะทำลายเราอยู่ดีอิซซี่ก็เลยแนะนำทีมตัวเองให้กับบัตได้รู้จักอย่างเป็นทางการครับที่ถูกฝึกเป็น Space Ranger ชุดใหม่บัตได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกอุ่นใจเพราะ Space Ranger แต่ละคนที่ถูกฝึกมาจะต้องมี skill การต่อสู้ที่สูงมากๆเขาก็ไม่รอช้าสิครับเตรียมวางแผนบุกไปทำลายยานของเซิร์กให้ได้เลยเตรียมพร้อมจะพาทุกคนกลับบ้านกันแต่ว่าในตอนนั้นสิครับหุ่นยนต์เซิร์กตัวหนึ่งก็ได้เดินมาสำรวจแถวนั้นแบบพอดีและได้เห็นกับพวกพระเอกเข้ามันก็เริ่มจู่โจมพวกเขาในทันทีซึ่งพระเอกกับทีมอิซซี่เนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ก็ดูเหมือนว่าบัตจะเป็นเพียงแค่คนเดียวครับที่สู้กับหุ่นยนต์นั้นได้อย่างสูสีจนโค่นมันได้สำเร็จส่วนคนในทีมอิซซี่แต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าต่อสู้กันไม่เป็นเลยครับบัตก็เลยถามย้ำอีกครั้งครับว่าพวกเธอเนี่ยเป็น Space Ranger จริงปะเนี่ยอิซซี่กับพวกก็เลยสารภาพความจริงให้กับพระเอกได้ฟังว่าพวกเราเพิ่งจะเข้าการฝึกเมื่อสัปดาห์ก่อนเองเล่นเอาบัตเนี่ยถึงกับกุมขมับเลยครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันตัวภาระชัดๆบัตก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนใหม่ทั้งหมดจะขอลุยไปจัดการกับยานเซิร์กเพียงแค่คนเดียวส่วนอิซซี่กับทีมที่เหลือครับแค่ช่วยนำพาบัตไปที่สถานที่จอดยานก็พอแล้วที่เหลือเขาจะลุยเองทว่าระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางไปเอายานอยู่นั้นในโรงเก็บยานครับก็มีแมลงยักษ์ที่นอนจำศีลอยู่เป็นจำนวนมากพวกเขาต้องเดินทางกันอย่างเงียบเชียบครับทว่าไอ้หนวดหนึ่งในสมาชิกทีมของอิซซี่มันดันซุ่มซ่ามครับทำเสียงดังขึ้นมาปลุกแมลงยักษ์พวกนั้นให้ตื่นขึ้นมาเป็นพันๆตัวก็เลยบีบให้พวกเขาแต่ละคนเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นยานของบัตเพื่อเอาชีวิตรอดหนีจากแมลงพวกนั้นมาจนรอดตายมาได้สำเร็จกลายเป็นว่าจากตอนแรกบัตจะลุยเดี่ยวคนเดียวในตอนนี้ก็เลยจำต้องลงเรือลำเดียวกันกับพวกอิซซี่แล้วล่ะครับก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานเจ้าบอสใหญ่ของพวกหุ่นเซิร์กก็ได้ขับยานมาสอยยานของพระเอกจนร่วงโชคดีครับที่พวกเขาสามารถนำยานลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่ปัญหาในตอนนี้สิครับคือพวกเขาไม่สามารถเดินทางไปต่อได้เนื่องจากเครื่องยนต์บางส่วนได้รับความเสียหายอย่างหนักเจ้าหุ่นยนต์แมวซ็อกก็เลยช่วยวิเคราะห์การซ่อมแซมของยานและพวกเขาจำต้องใช้อะไหล่ชิ้นใหม่ที่อยู่ในเมืองครับไม่ไกลจากตรงนี้มากนักซึ่งกว่าที่บัสกับพวกครับจะไปเอาอุปกรณ์พวกนั้นกลับมาซ่อมยานได้ ก็เรียกได้ว่าเหงื่อตกพอสมควร และเขาคิดมาตลอดทั้งเส้นทางเลยครับ ว่าไก่แค่ภารกิจง่ายๆในการโค่นพวกเซิร์กทำไมมันน่าปวดหัวขนาดนี้วะเนี่ย ก็เลยทำให้อิซซี่ครับผิดหวังในตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะเธอคิดว่าอุตส่าห์เป็นฮอตทอนแล้วแท้ๆแต่กลับช่วยอะไรบัตไม่ได้เลยสักอย่าง บัตในตอนนี้ก็เลยพยายามพูดปลอบใจเธอครับ ว่าในตอนที่ฉันฝึกเป็น Space Ranger เนี่ย ในตอนแรกก็กากเหมือนกับพวกเธอนั่นแหละ เผลอๆอ่อนกว่าพวกเจ้าด้วยซ้ำแต่คุณย่าเธอก็เชื่อมั่นในตัวฉัน จนในวันนี้ก็กลายเป็น Space Ranger ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาร่วมสู้ในศึกสุดท้ายไปด้วยกันเถอะ ซึ่งบัตพูดไม่ทันขาดคำครับ ในตอนนี้เจ้าบอสหุ่นยนต์ก็วนยานกลับมาหาพระเอกเป็นที่เรียบร้อย เตรียมพร้อมจะฆ่าทุกคนให้ได้ บัตก็เลยบอกให้แต่ละคนเนี่ยรีบไปขึ้นยานครับ เดี๋ยวเขาจะอยู่ล่อเจ้าหุ่นยนต์นี้เอง ซึ่งก็ได้ผล ดูเหมือนว่าเจ้าบอสหุ่นยนต์ตัวนี้จะสนแต่การจัดการกับบัตเพียงแค่คนเดียว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับ เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้รู้จักกับชื่อของบัตด้วย แต่จะมีหรอครับที่พระเอกของเราจะยอมให้โดนจับ เขารีบวิ่งกลับไปที่ยานพร้อมๆ กับทีมของอิซซี่ ก่อนจะรีบขับยานหนีในทันทีครับ เพื่อหนีไปตั้งหลักกันก่อน ซึ่งยานในตอนนี้เนี่ยเคลื่อนที่ได้ก็จริงครับ แต่ยังไม่สามารถบินไปสู่ชั้นบรรยากาศได้จำต้องติดตั้งอุปกรณ์จากในเหมืองให้เสร็จก่อน แล้วอิซซี่ครับก็เป็นคนจัดการช่วยติดตั้งให้เอง จนเธอเผลอไปกดปุ่มดีดเชื้อเพลิงออกจากยานสิครับ ส่งแบตเตอรี่ก้อนใหม่ของพระเอกร่วงลงสู่พื้นดินในทันที ก่อนที่หุ่นยนต์พวกนั้นจะยึดเอาแบตเตอรี่ก้อนนั้นไปต่อหน้าต่อตาของบัตมันก็เลยทำให้บัตเสียใจเป็นอย่างมากครับ ที่ทุกอย่างที่เขาทุ่มเทมาทั้งชีวิตในการจะพาทุกคนกลับดาวโลกเนี่ยมันจำต้องจบลงอย่างเป็นทางการแล้วครับ บัตไม่ยอมฟังแม้แต่คำขอโทษของอิซซี่ด้วยซ้ำก่อนที่ไม่นานหลังจากนั้นบัตจะถูกพวกหุ่นยนต์เซิร์คครับจับตัวไปต่อหน้าต่อตาของทีมอิซซี่กันเลยทีเดียว ซึ่งกว่าที่เขาจะได้สติกลับมาอีกทีเดียก็มาอยู่บนยานของเซิร์กเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ พร้อมกับตั้งคำถามมากมาย ว่าพวกแกคือใครกันแน่ บอสหุ่นยนต์ก็เลยเล่าให้กับพระเอกได้ฟังทุกอย่าง ว่าเขารู้เรื่องในชีวิตของบัตเยอะมากแค่ไหน วินาทีแรกนั้นบัตก็คิดว่าภายใต้ชุดหุ่นยนต์เนี่ยอาจจะเป็นพ่อของเขาหรือเปล่า แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ครับ บอสหุ่นยนต์ได้จัดการเปิดเผยใบหน้าให้กับบัตได้ยลโฉม เขาคนนี้ก็คือบัซไลท์เยียร์ในวัย ห้าสิบ ปีนั่นเองครับ พระเอกในตอนนี้ไม่เข้าใจสิครับ ว่าตัวเองในวัย ห้าสิบ ปีมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ก่อนที่บัตในวัยแก่จะเท้าความให้กับบัตวัยหนุ่มได้ฟังทั้งหมดว่า ทุกอย่างมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่บัตได้เข้าถึง hyperspeed ได้สำเร็จ คือมันได้สร้างตัวตนของบัตในอีกไทม์ไลน์หนึ่งขึ้นมา ที่แทนที่เขาจะกลับมาถึงดาวเคราะห์ใน ยี่สิบสอง ปีครับ ในตอนนั้นเขากลับข้ามเวลาไปไกลมากๆ จนกว่าใครจะจินตนาการได้ จนบัตคนนั้นก็ได้เจอเข้ากับเทคโนโลยีของเอเลี่ยนที่สุดล้ำสมัย บัตได้ยึดทุกอย่างมาเป็นของตัวเองครับ ก่อนจะใช้เวลาในการศึกษามันอยู่หลายปี จนสามารถเดินทางข้ามเวลามาอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับบัตในปัจจุบันได้สำเร็จ ทว่านี่ก็แลกกับการที่ว่าเจ้าแบตเตอรี่ก้อนนั้นครับที่บัตแก่เคยครอบครองมาโดยตลอด ก็ถูกสูบพลังงานจนสิ้น เขาในตอนนี้ก็เลยต้องการแบตเตอรี่ก้อนใหม่ เพื่อจะทำการย้อนเวลาอีกครั้ง กลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตทุกอย่างที่เขาเคยทำพลาดไป เริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาตัดสินใจนำยานลงจอดที่ดาวทินิก้าพรามตั้งแต่แรกแล้วครับ ทุกคนรวมไปถึงผู้การฮอทอนจะได้เดินทางกลับไปที่บ้านด้วยกัน และไม่ต้องมาติดอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้ตลอดไปด้วย นี่คือสิ่งที่บัตแก่ต้องการมาโดยตลอดครับ ซึ่งมันก็ตรงกับความต้องการของบัตหนุ่มซะด้วย ในตอนแรกเนี่ยบัตหนุ่มก็เห็นด้วยนะครับ ในการจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกอย่าง แต่พอเขาคิดถึงคำพูดของฮอทอนที่เคยบอกกับบัตก่อนตายว่า เธอครับได้ใช้ชีวิตแล้ว ต่อให้จะไม่ได้กลับบ้านก็ตาม แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้คือบ้านใหม่ของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าพวกเขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้จริง นั่นก็หมายความว่าอิตซี่ก็คงจะไม่ได้เกิดมาไทม์ไลน์ทุกอย่างครับจะถูกเปลี่ยนไปอีกแบบอย่างสิ้นเชิง บัตแก่จะเป็นคนลบทุกความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่ไปจนหมด มันก็เลยทำให้บัตหนุ่มตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับ จะไม่ช่วยบัตแก่ในการทำเรื่องนี้ ก็เลยทำให้บัตแก่ไม่มีทางเลือก ถ้าตกลงกันดีๆไม่ได้ งานนี้ก็ต้องบังคับกันแล้วล่ะครับ ก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของทีมอิตซี่กันบ้าง หลังจากที่พวกเขาพยายามอยู่นานครับ ในตอนนี้ก็สามารถหาทางขึ้นมาอยู่ในยานของพวกเซิร์กได้แล้ว และสามารถช่วยบัตหลุดจากพันธนาการได้สำเร็จ เขาก็เลยเตรียมพร้อมจะชิงแบตเตอรี่ก้อนนั้นกลับมา และทำลายยานของเซิร์กทิ้งซะจนในที่สุดครับพวกเขาแต่ละคนก็ช่วยบัตหนุ่มในการระเบิดยานเซิร์กได้สำเร็จ ก่อนที่แต่ละคนพยายามจะไปขึ้นยานเพื่อกลับทีกานาพรามให้ได้ บัตหนุ่มในตอนนี้คิดว่าบัตแก่น่าจะถูกระเบิดตายไปแล้ว เขาก็เลยจะไปชิงแบตเตอรี่กลับมาทว่าในตอนนั้นบัตแก่ในชุดหุ่นเซิร์กกลับยังสบายดี เตรียมพร้อมอย่างเต็มสูบครับจะเอาแบตเตอรี่ก้อนนั้นกลับมาให้ได้ มันก็เลยทำให้บัตหนุ่มไม่มีทางเลือกจำต้องยิงปืนครับอัดแบตเตอรี่ก้อนนั้นเพื่อพังมันทิ้งซะ จนร่างกายและก็ยานของบัตแก่ก็ถูกทำลายไปพร้อมๆกัน แล้วพวกของบัตครับก็สามารถกลับสู่พื้นดาวเคราะห์ได้อย่างปลอดภัย พระเอกก็เลยรู้สึกภูมิใจในตัวอิตซี่และก็ทีมของเธอเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าในตอนแรกครับพวกเขาจะเป็นภาระของบัตมากๆ แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้พวกเขาเนี่ยบัตก็ไม่สามารถทำลายยานของเซิร์กได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยความฝันของพระเอกที่จะพาทุกคนกลับบ้านจะพังไปแล้วก็ตามครับ ในตอนนี้บัตก็ทำใจได้แล้ว เตรียมจะปักหลักที่ดาวดวงนี้ตลอดไปเลยแล้วกัน ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นาน ท่านผู้การครับก็นำกองกำลังบุกมาจับพระเอก ในความผิดที่เขาเคยก่อครับเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน แต่เนื่องจากความดีความชอบของบัตที่เขาเพิ่งช่วยทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้มาได้ ความผิดพวกนั้นก็เลยกลายเป็นโมฆะในทันที และที่สำคัญ ท่านผู้การครับยังเดินเรื่องให้บัตสามารถจัดตั้งทีม Space Ranger ของตัวเองได้เลย พร้อมกับอัดงบประมาณอย่างเต็มที่ ในการพัฒนาโปรเจกต์สำรวจและปกป้องดวงดาวจากภัยร้ายต่างๆ ในอนาคตวลีเด็ดของเบียร์และยัดก็เลยถูกนำกลับมาใช้อีกครั้ง พร้อมกับทีมอิซี่ทั้งชุดครับ ในฐานะ Space Ranger รุ่นใหม่ และถ้าทุกคนในทีมพร้อมกันแล้ว ไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นด้วยกัน ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ แต่ช้าก่อนครับ ใครที่กำลังจะปิดคลิปนี้ไป ใจเย็นๆลงก่อน เพราะว่าเรื่องนี้มีหนึ่ง end credit ที่สำคัญด้วยกัน ที่เพื่อนห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ใครที่รอฟัง end credit จากพวกเราเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ รบกวนเพื่อนๆคนละหนึ่งวินาทีกดให้กับพวกเราหน่อยครับ มันจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราทีมงานทุกคนเป็นอย่างมาก ยังไงก็ฝากกันด้วยล่ะ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปฟัง end credit กันต่อดีกว่า หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่ซากยานของเซิร์กที่ถูกทำลาย ทุกอย่างครับถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองหมด ลอยเท้งเต้งอยู่กลางอวกาศ แต่สิ่งที่น่าแปลกเลยก็คือ สภาพของบอสหุ่นยนต์เซิร์กครับ อย่างบัตแก่ กลับดูไม่ได้รับความเสียหายมากจากแรงระเบิดมากนัก แล้วดวงตาของมันครับก็กลับมาทำงานอีกครั้ง นี่เลยหมายความอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าบัซไลท์เยียร์คนแก่นั้นยังคงไม่ตาย แล้วเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้จริงๆ ทีนี้มาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในบัซไลท์เยียร์ได้จบไปเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจที่สุดก็คงไม่พ้นเรื่องการข้ามเวลาของบัซแก่อย่างแน่นอน หลังจากที่เขาได้เข้าสู่ hyperspeed ไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน มันก็ได้สร้างไทม์ไลน์ของบัซอีกคนหนึ่งขึ้นมาไทม์ไลน์หนึ่งที่บัซคนนี้ครับได้เดินทางข้ามอนาคตไปอันไกลโพ้น จนได้ครอบครองเทคโนโลยีของเซิร์กได้สำเร็จ ซึ่งสิ่งที่ตัวหนังไม่ได้บอกกับเราเลยก็คือ นอกจากที่เขาจะข้ามเวลากลับมายังปัจจุบันแล้ว มันยังหมายความว่าเขาจะต้องข้ามมาอยู่อีกไทม์ไลน์หนึ่งด้วยใช่ไหมล่ะครับ แสดงว่าสิ่งที่เทคโนโลยีเซิร์กทำได้เนี่ยดูเหมือนว่าจะล้ำหน้าแบบขั้นสุดจริงๆ ซึ่งเราจะเรียกการกระทำแบบนี้ว่าเป็นการเดินทางข้ามพหุจักรวาลก็คงจะไม่เกินความจริงนัก ซึ่งถ้าผมลองตั้งคำถามอีกคำถามหนึ่งขึ้นมาล่ะ สมมุติว่าบัตหนุ่มไม่รอดจากภารกิจสุดท้ายในการกำจัดบัตแก่ล่ะ แล้วบัตแก่จะยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม คำตอบของผมเลยก็คือรอดครับ อันนี้ถ้าอ้างอิงจากทฤษฎีการข้ามเวลาจากจักรวาล เอ็ม ซี ยู มาอธิบายนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอดีตจะไม่ส่งผลต่ออนาคต เพราะว่าอดีตครับที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง มันคืออนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่บัตแก่พยายามจะเปลี่ยนแปลงอดีตของยานบัตเนี่ยไม่ให้พวกเขาไปลงจอดที่ทีกาน่าพรามตั้งแต่แรก มันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงปัจจุบันของบัตหนุ่มหรือเปล่า เพียงแต่อาจจะเกิดเป็นอีกไทม์ไลน์หนึ่งขึ้นมา ก็แค่นั้นเอง อันนี้เป็นเพียงแค่ข้อสังเกตของเราที่ต่างคิดกันมาเองนะครับ เพราะว่าตัวหนังไม่ได้กล่าวถึงในเรื่องนี้ เอาล่ะครับสำหรับใครที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยแสดงว่าคุณคือแฟนตัวยงของช่องเราจริงๆ และถ้าใครชื่นชอบในการฟังสรุปในเรื่องแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคลิปสปอยหนังใหม่ๆออกมา เพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครเป็นคนแรกเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับทีมงานคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ